ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้จะมาสรุปอัปเดตเป็นมินิอัปเดตที่เหมือนไม่มินินะครับ ที่หลายๆคนเรียกว่าเป็นมินิอัปเดตย่อๆเออแต่ก็ไม่ย่อนะ เพราะว่าเพิ่มมาหลายตัวมากนะครับ นี่จะเป็น patch ของ เจ็ดจุดหก นั่นเองนะครับ พี่จะขอพูดถึงตัวที่ถูกปรับล่าสุดก่อนเลยก็คือเจ้าอุนคิวล่านะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถตีแอร์ได้แล้วตั้งแต่ขั้นแรกทุกการโจมตีเลยนั่นเองนะครับ แสดงว่าตัวนี้ meta แน่นอนนะครับ meta แอร์แล้วก็โดยส่วนตัวพี่คิดว่าวงมันดีมาก เพราะว่ามันเป็นตัวตีแอร์นะครับ ตัวตีแอร์ไม่กี่ตัวที่ระยะถึงประมาณ สี่สิบ เริ่มต้นเลย โดยที่ไม่ต้องมี passive นั่นเอง พี่ก็เลยคิดว่ามันเป็นตัวที่ meta สุดๆนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันสามารถใส่เป็นเจ้าใบ cover ตัวนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับอุนเคล่าปรับมาให้ตีแอร์ได้ทุกการโจมตีนั่นเองนะอ่ะตอนนี้นะครับ แล้วก็มี bug เรื่องของ True Damage ตอนนี้ก็แก้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ยามิกับ relic ของไอ้ Time ไอ้ Miracle Time Price ตัวนี้จะไม่สามารถทำ damage ได้ แต่ตอนนี้แก้แล้วนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะอ่ะเรามาดู patch อัปเดตกันก่อนดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอีเวนต์นี่เขาเขียนว่าอีเวนต์นะ แสดงว่าอาจจะจำกัดเวลาก็ได้นะครับ เป็นเรื่องของ Hollow Inversion นะฮะ Invasion Inversion อ่ะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ตรงนี้อ่ะตัวนี้จะเป็นเรื่องของ Legend Stage ใหม่นั่นเองนะครับนี่เขาก็บอกไว้นะว่าเป็น Legend Stage แต่มันเขียนว่า Event อันนี้ไม่แน่ใจว่า Event Event คืออะไรเอออันนี้พี่ยังงงนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อดันอีเวนต์หรือเปล่านะครับ ที่มันจะจำกัดเวลา อาจจะเป็น ไอเซน Evo ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูทีหลังเนาะนี่อันนี้อาจจะเป็นอีเวนต์ในอัปเดตหน้าก็ได้นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอีเวนต์ไปเลย เพราะว่าอันนี้เป็น Hollow Inversion นั่นเองนะครับนี่เลย แต่นี้ก็เป็น Cover Kingdom เหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าจะ Limited Time หรือเปล่านะครับตรงนี้ แต่ส่วนของ Cover พี่ว่าน่าจะอยู่ถาวรนะครับไม่แน่ใจตัวนี้อาจจะเป็นอีเวนต์เพิ่ม drop หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์จริง อันนี้ขออภัยจริงนะครับที่ไม่รู้เนาะอ่ะนี่นะครับ แล้วก็เป็น unit ใหม่ relic ใหม่นะครับ ตอนนี้ที่รู้นะครับจะมีทั้งหมด สี่ ตัวใหม่ก็จะเป็นอิจิโกะร่างมุเกนสึเนาะตอนนี้สุ่มไม่ได้เพราะว่าเพชรหมดแล้วนั่นเองนะครับ เป็นตัวที่อยากได้ที่สุดใน patch นี้ แต่ก็ หมดเพชรไปกับตัวอื่นหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ตัวนี้ โอเคเนาะไม่ได้มารีวิวกันให้ดูเลย อันนี้ขออภัยจริงนะครับอ่ะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสายกายภาพหรือสายเวทนะครับอ่ะแล้วก็ของอีโวอาจจะใช้ทุกอันเลยอ่ะสำหรับของอีโวใหม่เดี๋ยวพี่ขอพาไปดู relic ก่อนเนาะอ่ะนี่นะครับเป็น relic relic ใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาที่เพิ่มเข้ามาแล้วเออที่จะเพิ่มเข้ามาเลยวะอ่ะ relic นี้เหมือนจะเป็นเฉพาะด่านเท่านั้นนะครับ เพราะว่าจากที่ดูข้อมูลของด่านของพวกนี้เนี่ยมันมันบอกว่าจะเพิ่ม damage นี่นะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนี่มันบอกว่า increase damage in คาราโคละเออคาราโคละอ่าถูกไปเนี่ย <laughs> อ่าคาราโกระทาวนะครับ ก็คือในด่านของอ่า Legend Stage ใหม่นั่นเอง ก็จะเพิ่ม damage ทั้งหมด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้จะเป็นเรื่องของ Legend นะครับ อันนี้เป็นของเรื่องของ Epic ก็จะเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดน่าจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ตรงนี้ว่าข้อมูลเขามีมาไม่เยอะ แล้วก็พี่ลอง craft ดูเฉยๆนะครับ นี่เลย แล้วก็เป็นตัว limit ตัว limited ใหม่นะครับ สำหรับเรื่องของ unit ก็จะเป็นเรื่องของตัว เอ่อ ในเกมมันจะชื่อจริงนะฮะ อ่า ใน ใน ในจำไม่ได้แล้ว มีคนบอกหลายคนหลายรอบแล้ว แต่พี่ก็ลืมนะครับ นี่จะเป็นตัวนี้ นี่จะเป็นตัว limited ใหม่นั่นเอง สามารถ evo ได้นะครับ ส่วนของ evo นะครับ อ่า เผื่อใครจะถามว่าของ evo หาจากไหน ของ evo จะเป็นเรื่องของหัวใจแบบนี้นะครับ นี่ มันจะใช้ตกอย่างละ สาม หรือถึง ห้า อันนะครับ แล้วแต่ตัวเนาะที่เราใช้ evo นะครับ นี่ วิธีการหาหัวใจก็คือการลง Legend Stage ของด่านของบีดนั่นเองนะครับ ไอ้พวกนี้ อ่ะ ลงครั้งหนึ่งน่าจะได้การันตีทั้งหมด หนึ่ง อันแน่นอนนะครับ น่าจะ หนึ่ง อันแน่นอน อ่า แล้วก็ด่าน ด่านสุดท้ายหรือว่าด่านนี้นะครับ ด่านที่ หก เขาก็จะปลด Legend Stage ในอีก หก วันเนาะ อันนี้เขาก็บอกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของ Evo ของ ไอเซน เนาะ เขาน่าจะให้เราเตรียมตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะลง อ่ะ แสดงว่ายังไม่อยากให้ ไอเซน เนี่ยสามารถ เอ่อ Evo ได้นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู Evo ก่อนเนาะ อ่ะ ก็มาถึง Event Quest นะครับ สำหรับเรื่อง Event Quest ก็จะเป็น Quest ของ Event ที่ให้เราทำการลง Legend Stage ทั้งหมด ห้า รอบนั่นเองนะครับ นี่เลย อ่ะ ตัวนี้อาจจะเป็นเรื่องของ Limited Event หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ อ่ะ ก็จะมีเวลาบอกนะครับว่าเหลือเวลา สิบหก วัน แสดงว่าอีก สิบหก วันเขาถึงจะอัปเดต อันนี้ก็ไม่ชัวร์จะว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ อ่ะ อันนี้ก็ต้องรอดูเนาะ นี่เลย ต่อมานะครับ อันนี้ก็เขาจะบอกว่าให้แบบอิจิโกะแล้วก็ชิ ชินิกามิ อันนี้ต้องการความช่วยเหลือนะครับ ในการเผชิญหน้ากับไอเซนเนาะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ มันจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมอะไรประมาณนี้ ช่างมันแล้วกัน แล้วก็ครับ powerful relic นี่นะครับ to greatly increase your damage นี่ก็คือเป็น relic ที่พี่พูดถึงไปเมื่อกี้นะครับ ก็ทำให้มอนได้รับ damage เพิ่มขึ้นสำหรับด่านนั้นเนาะ อ่ะ อัปเดตนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ แต่พี่คิดว่ามันเหมือนจะไม่ใช่อัปเดตย่อเลยนะฮะ จะไม่มีเดทใหม่นะครับ สำหรับตอนนี้ตัวที่ยังหาได้อยู่ก็จะเป็นเรื่องของ ตัว limited ล่าสุดก็เป็นพวก พี่ลืมชื่อซะงั้นแหละเป็นพวกตัวจากฮาโลวีน เออ ตัวจากฮาโลวีนแล้วก็ลัคกี้ก็ยังสุ่มได้อยู่นะครับ ณ ตอนนี้ไม่สามารถหาเกโทกับนานามิได้ โกโจยังหาได้อยู่ ดาโกโจก็ยังหาได้อยู่นั่นเองนะครับ อันนี้เห็นหลายคนชอบคอมเมนต์ถามว่า พี่ครับตาโกโจยังหาได้อยู่ไหม โกโจยังหาได้อยู่ไหม แล้วก็เรื่องของรันยังอยู่ครบทุกอันเนาะ นี่เลย อย่างที่พี่เดาใน spoil อัปเดตไปนะครับ จากที่เดาอัปเดตไปนะครับ มีผลโหวตมากสุดจากเรื่องของบีดนะครับ อ่ะ ตอนนี้ลุงน่าจะนั่งขับเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ อ่ะ โอเคเนาะ ส่วนตัวใหม่ก็อย่างที่เราเห็นเลยก็จะมีเป็นของ สี่ ตัวเนาะ แล้วก็จะมีตัวที่สามารถ evo สองขั้นได้ก็จะเป็นเรื่องของ ไอเซน เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ของ ไอเซน จะเป็นของ Limited น่าจะเป็นของ Limited คล้ายๆของอันนี้นะครับ เป็น Soul Off ตัวนี้ โอเคนะครับ สำหรับเรื่องของ evo นะครับ จะเป็น นี่นะครับ จะเป็นเรื่องของไอเซนตัวนี้นี่นั่นเองนะครับ จะเป็น perfect soul off อ่ะ เฮ้ยหรือว่าจะต้องใช้ soul off กันแน่ อันนี้ก็น่าจะอาจจะน่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้าใช้ soul off นะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต patch นี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะส่วนเรื่องเอ่อ Legend Stage ก็มันจะมีเรื่องของแนะนำเนาะอ่ะตรงนี้เขาไม่ได้บอกไว้ในเกมนะครับ ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็จะได้สาระนิดนึง ก็คือ Legend Stage เนี่ยถึงมันจะบอกว่าให้แนะนำอ่ะตอนแรกพี่คิดว่ามันจะไม่ใช่เป็นแบบเหมือนต้าน damage เวทหรือกายภาพนะครับ แต่ยังมีแนะนำเรื่องของ damage ที่ควรเอาไปก่อนเนาะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตรงนี้ ชึบนี่เลย Legend Stage เขาก็จะแนะนำไว้นะครับ ว่าจะมีธาตุ magic หรือว่าเป็นธาตุมืดอะไรอย่างนี้เนาะตอนแรกเนี่ยเป็นเป็นธาตุ magic แหละเป็นสายเวทเออเป็นสาย magic กับสายมืดอ่ะเป็นธาตุมืดเออสาย magic ธาตุมืดเออนี่โอเคน่าจะเข้าใจกันแล้วอ่ะ แต่ว่ามอนในมอนในดันจะไม่ขึ้นว่าต้านกายภาพหรือต้านเวท ก็จะมีขึ้นแค่บอสนะครับแต่จากที่ลองลงด่านนี้นะครับ หรือว่าด่านของอ่าด่านที่ห้าเรียกว่าด่านที่ด่านที่สี่เออไม่ใช่ด่านที่ห้าด่านที่สี่แล้วกันนะครับตัวนี้จะเป็นมอนที่อ่ะจะรับ damage กายภาพเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็รับ damage แสงเพิ่มขึ้นอ่ะแต่พอเอากรไปตีนะครับ มันลด damage ไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามอนเนี่ยมันกัน damage ไหมนะครับ ก็ต้องรอดูเขาปรับก่อนเนาะว่ามัน bug หรือเปล่าเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นข้อมูลที่พี่จากที่พี่ลองลงเนาะ อ่ะลองลงมาเองนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตมินิอัปเดตที่ไม่มินิแล้วกันนะครับเออเรียกอย่างนี้เนาะ <laughs> วันนี้เลยใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบเนาะพรุ่งนี้จะมาตอบให้นะครับ ตอนช่วงบ่ายๆสายๆมืดๆอะไรประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครที่อยากหาตัวลงนะครับณตอนนี้ก็ อุลคิล่า meta เอแล้วนั่นเองนะครับเออบอกไว้ก่อนเนาะแต่มันยังวางพื้นอยู่นะครับสำหรับอุลคิล่านะตัวนี้นะครับนี่ยังเป็นกาวอยู่นะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องโค้ดนะครับเออเรื่องลืมเรื่องโค้ดไปเลยเดี๋ยวพาไปใส่โค้ดก่อนนะครับ อ่ะโค้ดก็ใส่มันน่าจะมีให้เราใส่โค้ดเลยเนาะ อ่ะนี่เลย นี่นะครับโค้ดก็จะเป็นเรื่องของคาราโคระนะฮะเอออ่านชื่อผิดขออภัยนะฮะตัวนี้ตัวนี้เลยก็จะได้เป็นเพชรเนาะ อ่ะเพชรห้าร้อยนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ